ใช้ชีวิตกับคน Toxic ให้มีความสุขทั้งเขาทั้งเราเหรอคะ โอ้โห หมอเองยังคิดคำตอบไม่ออกเลย ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าต้องอยู่ร่วมกับคน Toxic จะอยู่ยังไงใช่ไหมคะ เนี่ยคน Toxic ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นพวกที่เจ้าอารมณ์แล้วก็เดาพฤติกรรมยากทำให้เราอยู่ด้วยยากใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาของคน Toxic ก็คือพฤติกรรม Toxic ของเขานั่นเอง เราจะอยู่ร่วมกับเขายังไง ข้อหนึ่งก็คือบอกว่าเราไม่โอเคกับพฤติกรรมนั้นนะคะ ถ้าเขาทำพฤติกรรม Toxic ใส่เรา
เราก็ควรที่จะบอกเขาไปตรงๆเลยค่ะว่าพฤติกรรมที่เขาทำมานั้นเนี่ยเรารู้สึกไม่โอเคมันส่งผลกระทบกับเราเรารู้สึกยอมรับพฤติกรรมนั้นไม่ได้
การที่บอกอย่างเงี้ยเป็นการสื่อให้เห็นว่าเราอะเห็นความสำคัญกับสิ่งที่เขาทำนะ เราไม่ได้เพิกเฉยกับพฤติกรรมของเขา แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้เหมือนกับมีการรู้ตัวแล้วก็ปรับปรุงเรื่องของพฤติกรรมตัวเอง ข้อสองก็คือจำกัดขอบเขตของพฤติกรรม ก็คือบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าพฤติกรรมนั้น
เขายังคงทำต่อไปเราเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่เราจะตอบสนองเหมือนกัน
เช่นยกตัวอย่าง ถ้าเขาทำพฤติกรรมก้าวร้าว รุนแรง ด่าทอหยาบคาย เราอาจจะบอกว่าเราไม่โอเคกับพฤติกรรมนั้น ถ้าเขายังคงพูดไม่เพราะหรือพูดหยาบคายกับเรา เราอาจจะถอยห่างจากเขาหรือว่าไม่คุยกับเขาเป็นระยะเวลา สอง อาทิตย์ หนึ่ง เดือนหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ข้อตกลงที่เราบอกไป ข้อสามก็คือคนที่ Toxic พวกนี้ค่ะ ตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนที่เครียดเหมือนกัน ตัวเขาเองก็เป็นทุกข์ในตัวเอง แต่เขาอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ดังนั้นถ้าเราจะอยู่กับเขาได้เนี่ยบางทีตัวเราอาจจะต้องเพิ่มความเมตตาในใจของเราเองเหมือนกัน
ก็คืออาจจะให้อภัยเขาบ้างถ้าเราทำได้หรือถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนาะในที่สุดให้โอกาสเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเขาทำไม่ได้จริงๆแล้วเราอยู่กับเขาไม่ไหวจริงๆมันกระทบกับจิตใจเราจริงๆ
ก็ถอยห่างออกมา หรือถ้ามันไม่ไหวแล้วมันจำเป็นต้องเลิกคบก็เป็นสิทธิ์ของเรานะคะ พฤติกรรม Toxic ยกตัวอย่างเนาะ พวกคำพูดอาจจะเป็นคำหยาบหรือคำพูดตำหนิติเตียน หรือพฤติกรรมของบางคนที่เหมือนมองว่าตัวเองอะทำอะไรก็ถูกไปหมด หรือว่าพฤติกรรมไม่ให้เกียรติไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่น พฤติกรรมที่อยากได้อะไรก็ไม่บอกออกมาตรงๆ ใช้วิธีการอ้อมค้อม หรือว่าใช้เล่ห์กลเล่ห์เพทุบายเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าเกิดจำเป็นต้องอยู่ร่วมกับคน Toxic จริงๆ เราจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไง อันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจความรู้สึกของตัวเองก่อน ดังนั้นเนี่ยเราก็ยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่ต้องไปโกรธตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไมฉันถึงรับไม่ได้ ทำไมฉันไม่เข้มแข็ง ไม่จำเป็นต้องบังคับให้ตัวเองรู้สึกดีกับคน Toxic แล้วก็พอมันเกิดอารมณ์ด้านลบขึ้น เราก็หาทางที่จะระบายอารมณ์ด้านลบออกไป ระบายด้วยวิธีไหน ระบายด้วยวิธีที่เราถนัด หรือเราอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจไปทำงานอดิเรกที่เรารักเราชอบก็ได้เนาะ มันก็เป็นการจัดการแล้วก็ระบายอารมณ์วิธีหนึ่ง Toxic ไม่ใช่โรคทางจิตเวชนะคะ Toxic เป็นพฤติกรรมชนิดหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นคน Toxic จะเป็นโรคทางจิตเวชไหม บางคนเป็น บางคนไม่เป็น อันนี้ไม่มีคำตอบที่ตายตัว ที่แน่ๆมันคือพฤติกรรมที่ไม่น่ารักอย่างหนึ่งก็แล้วกัน เรื่องของร่างกายไม่ไหวอย่าฝืนนะคะ